เป็นไงบ้าง
โอ้ยพี่
ฮะ
ไปวาโลมาดิ
โอ้โห
เข้ามามันมา เป็น
เป็นหมายถึงว่าแก๊งกันเป็นยังไงบ้าง
เรื่อยๆพี่ช่วงนี้ก็ให้ทำงานแก๊งเยอะนิดนึง
เว้ยพวกเราเป็นหนี้แล้วขยันขยันหน่อยเว้ย
งานแก๊งคืออะไรทำอะไรบ้าง
ใครเป็นพี่
คือมันอาวุธมันยังแบบมีคนที่ยังไม่ครบใช่ป่ะมันหนูก็เลยแบบ
เป็นหนี้ไอ้ดิวไง
ต้องให้มันทำงานข่าวด้วยเพราะว่าพวกของพวกนั้นอ่ะมันแพงอ่ะพี่
ไอ้หลงเสนอช่วย
ใช่ทำงานข่าวด้วยแล้วก็
เดี๋ยวนะคุยบนรถคุยบนรถ
ไอ้หลงบอกว่าอยากทำให้พี่ภูมิใจมันบอกนี่
ขายยา20เอ้ย20
พี่ไปเอาเกาะขึ้นมา
ไอ้หลงบอกมีอะไรเดี๋ยวผมจะขายให้หมด ร้านเราไม่ได้
เฮ้ยอยากได้บ้างอ่ะ
ซื้อดิ
เอาตังค์ที่ไหนไปใช้ซื้อละพี่
จวดจวดเลยจวดจวดเลย
ใช่หรอ
จริง
หนูได้เล่นวาโลเป็นวันที่สองหนูสดชื่นมากจากหนูไม่ได้เล่นมา2-3 อาทิตย์อะ
ทำไมอ่ะ
ก็หนูอยู่แต่ในเมืองแล้วก็หนูเอาคอมไปแบบลงวินโดว์มาใหม่แล้วมันก็ต้องตั้งไบออสอะไรก็ไม่รู้
ในแก๊งนี่นักรบเยอะปะ
เกือบเป็นซึมเศร้าอะอะไรนะ
ในแก๊งนี่นักรบเยอะปะ
ไม่มีมีเลยหนูเอาหนูหาตอนที่หนูประกาศหาหนูหาคนมีสติ
<laughs>
หนูแคปชั่นหนูจริงๆหนูโพสต์รูปนั้นแล้วหนูก็บอกว่ารับคนเข้าแก๊งขอคนมีสติคนปกติอะไรพวกนี้ คนอื่นเขาก็ขอปีศาจกันเราจะไปแย่งกับคนอื่นทำไมก็แบ่งๆกันดิ
เรา
เมืองเดียวกัน
แป๊บนึงเล่นร้าน
ไม่แล้วไปให้เขาฟงเขาก้มหน้าก้มตาฟาร์มเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเปล่า
ไม่เหี่ยวมันก็ทำอย่างอื่น
ไม่ไปเล่นลงเล่นร้านนะโถเอากุญเอาไอ้กุญแจอะ
มันก็ไปเล่นกันมาบ้างพี่แต่ว่าไอ้พวกตัวที่แบบของครบๆเล่นอะไรเงี้ยบางทีมันแบบมันช่วงมันมีคนที่ติด story ที่อื่นอยู่แต่ว่าจบแล้ว
มีคนในแก๊งแบบน่าสนใจบ้างวะ แบบมาอยู่เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจ มาอยู่เพราะอะไรอย่างนี้เหรอ
เออแบบว่าเป้าหมายคืออะไรทำไมถึงเข้ามาอยู่อะไรเงี้ย
จำไม่ได้ว่ะพี่
อะไรวะ ว่าคนหัวหน้าแก๊งเนี่ยไม่น่ามีสติละ
เอออันนี้ก็นี่ไงหนูถึงเลือกคน ที่มีสติ
เอาเกาะหนึ่ง
คูณ30
ไอ้เชี่ยเกาะนี้ก็ลดไว้ไว แก๊งอะไรไอทีมผู้แก๊งอะไร
ไม่รู้ เท็กซัสปะ น่าใช่นะ
อย่าหาเอาดิ40 ล้านแต่งอีกประมาณ5-6 ล้านคุ้ม
เอ้ย เดี๋ยวเอาครบอีก
แต่ถ้าเอาจริงๆนะไม่ต้องซีเรียสเรื่องรถนะแค่รถล้านแค่นั้นก็พอแล้ว
หนูซื้อ GTB ของหนูไปหนูไส้แห้งเลยเนี่ยหนูต้องทำงานเป็นแบบ กรรมกรเลยอะช่วงเนี้ย
อะไรแล้วไปเอาตามจากไหนก่อนหน้านี้
อ้าวหนูก็ตกกุ้งขายยาทำอะไรไปเรื่อย
ถ้าขายยาจริงๆไม่กี่วันก็ได้แล้ว
ก็ใช่
เกี่ยวเพื่อนกดเหรอ
ใช่
จริงถ้าสมมติขายยาจริงๆอ่ะ
ดิประเด็นน่ะค่ะหนุ่มขับรถให้ดิ
แล้วคนในแก๊งขับไม่เป็นเลยเหรอ
เป็นดิก็ได้คนทุกวันนี้ก็คนในแก๊งขับไม่ได้แต่ว่าถ้ามีหนุ่มๆไปของเองมันก็จะชื่นอกชื่นใจถูกไหม มันก็จะสดชื่น
โคตรแรดจัดเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ยพูดดี
ๆโคตรแรดจัดเลยอ่ะเคยความคิดก็แบบว่ารู้แล้วอะรู้เรื่องแล้ว
เฮ้ยรู้เรื่องอะไร
งั้นพี่มีเรื่องเสนอ อยากรวยไว้ใช่ไหม แต่หมายต้องใช้การเจรจานิดนึงนะ
การเจรจาคืออะไร แม่
มันต้องแบบกระทบกระทั่งกระแทกนิดนึงกระแทกกระทันนิดนึง คือแก๊งเซนอ่ะเขาคุมโปนตั้งแต่นอกเมืองขึ้นไป โฮมโปรไปจนถึงเมืองบนเลยอ่ะซึ่งมันเยอะกว่าหมูอีก ขนาดหมูพี่คงแค่พี่เอาแค่ลูกหมูเดียวก็รวยแล้วอ่ะ รวยจนถึงขั้นที่แบบว่าพี่กับน้องอ่ะมีซัดกันสิ้นเดือนเดิมพันกันว่าถ้าคนชนะเนี่ยถ้าพี่ชนะพี่ได้ลูกท่าเรือล่างของเขา2 อาทิตย์ แต่ถ้าเขาจะได้ลูกหมูพี่2 อาทิตย์ แต่พี่ว่าแก๊งเส้นอ่ะ เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนกันเขาอาจจะอยากไม่อยากปะทะหรอกเราต้องเน้นข่ม ไปเข้มๆเลยบอกว่าจะ บอกว่าจะเอาปูนนอกเมืองทั้งหมดอันนี้จริง มันต้องแบบนี้บอกเราจะเอาปูนนอกเมืองทั้งหมด นี่สาระนะ
สนใจ
จริงอันนี้พูดจริง บอกว่าถ้าสมมติไม่ยอมมันก็ต้องคงต้องมีเรื่องกันสักหน่อย จริงอันนี้พูดจริง
ปูนข้างนอกมันเยอะเลยเหรอ
โอ้โหเยอะกว่าหมูอ่ะ
หนูเห็นเขาคือที่
แล้วข้อดีคือตำรวจไม่ไล่ด้วยเพราะตำรวจมันมีแค่20ตอน peak time อ่ะ20นิดๆเขาไล่แค่แคปกับยาในเมืองเขาก็ปวดหัวแล้ว นอกเมืองมันเลยฟรีมันเลยเป็นแบบแก๊งเจอกับแก๊งเอาเขาส่วนมากนอกเมือง
แล้วมีคนไปกระทบกระทั่งกับเขาบ้างปะ
มีก็เหมือนเขาก็เคลียร์หมด แต่เขาน่าจะแบบเขาน่าจะเคลียร์ในประเภทที่แบบ คนที่อาจจะแบบ เขาดูไหวอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ แต่คือหนูได้ยินว่าเขาบอกหนูว่าอะไรวะแบบ ให้เอ็กกับเลสแล้วก็ใครคนนั้นน็อก จบได้
เห็นปะล่ะ ก็เขาแบบว่าเขาแบบเกรงใจไงเขาก็เลยให้เอ็กให้เลดดอทให้น็อกไปจกได้
แต่เขาไม่เกรงใจคนอื่นหรอ
ถูกใช่ปะดูดิเขาข้ามหน้าข้ามตาเราได้ยังไงวะ
แล้วเขาข้ามไปได้ไง
มันก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอย่างเงี้ย
แล้ววาเลรี่อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไงเขาไม่มองข้ามเลยเหรอ
วาเลรี่ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ว่าเซนอะไปเลยเนี่ยขอเบอร์เลยบอกเซนขอเบอร์หน่อย บอกเห็น
ดี
เอาจริง ต้องหัดเจรจาหมดตึงก็ต้องตึง
ถูกอันนี้ก็ถูก แต่เห็น
แล้วพี่บอก
ใจคนในแก๊งก็ดิขอ
พี่บอกเลยนะถ้าสมมติได้นะแค่แบบ3 วันพอ คือรวยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ เอาลีหนึ่งนะ ลีหนึ่งเราจะได้เราลีอ๋อโหลลีหนึ่งพี่อยากรู้ว่าหมูเราอะลีหนึ่งเราได้กี่ถุงวะ
พื้นบอก160พี่ถ้าตั้งแต่ต้นลี
ตาให้ไปส่งไหม
ฮะ
ถ้าตั้งแต่ต้นลี
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ทำมาเดินทำในคนเดียวครับ
ให้ไป
ปีนลงมาเลยครับว่าจะไปกลาดกลางครับ
ให้พี่ผมไปส่งไหมครับ
ไม่ก็แทงเขามาสิก็เดี๋ยวค่อยไปชุบเขาตรงนู้น
แต่ใจดีเฮ้ยหนูไม่อยากแทงคน
ไม่เป็นไรหรอกเราเจตนาดี
ปิดตาก่อน
โอ้โหปิดตาซะด้วยปาดคอซะ
ไปทางอ่อนโยนซะแล้ว คือคนที่ลงมาแล้วเกิดไกลๆนี้โคตรเซ็งอะ คือเซ็งจัดอะ
โอ้แรงเกิน เมื่อกี้ในวอลบอกลูปหนึ่งเนี่ยประมาณชั่วโมงรีหนึ่งเนี่ยประมาณ160ถุง ตีไปถุงละ 3,000 คิดราคาแค่150ถุง 3,000 คูณ 15 ได้เท่าไหร่
แป๊บนึงนะฉลาดด้วยดิ
3,000 คูณ 150
45,000
อะไร
อะไร 3,000 คูณ 15
อ่ะก็ 45,000 100ถุงได้ไปเท่าไหร่
เฮ้ยอย่าถามเรื่องคณิตศาสตร์ดิมันงง
กี่ถุงนะ160หรือ260นะ
160พี่100
160คนดูมั่ว
ไม่แต่บางลีอย่างลีเช้ามันก็
มีแฟน
จบได้11 โมงนะพี่มันแล้วแต่
ขอบคุณครับ
ครับผม ทีนี้คือ ครับแป๊บนึง อ่ะ แค่คุมอย่างเดียวแอคเข้มวางมาตึงเลหนึ่งได้150ถุงที่หมู คูณ 3,000
เดี๋ยวหนูทำเสียงเข้มกัน
ไม่ก็คุยเลยแบบไม่ทีนี้มีลงมีเรื่องมีราวแล้วก็ว่าไปเท่าไหร่ลีหนึ่งก็ สี่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ใช่เหรอวะ15 คูณ 3ก็ 450,000ก็ลีหนึ่งเอาลีละครึ่งล้าน อ่ะคิดง่ายๆลีละครึ่งล้าน
รวยเลยดิเนี่ย
ลีละครึ่งล้านแต่นี่คือหมูลูปเดียว แต่ต้องมาเจอตำรวจวุ่นวายนู่นนี่นั่นแต่ถ้านอกเมืองเยอะกว่าหมูประมาณเท่าตัว
แทงหลังเขาแต่คุณแทงไปโดน
กล้าตกไปขี้หมูขี้หมาลีละล้าน
ผมไปต่อยเขาอ่ะแล้วผมเห็นเขาเซละผมคิดว่าเขาจะแบบปั๊มยา
ถูก
ควักอาวุธตุ๊บตัวแข็ง
อันนี้พูดจริงอันนี้เสนอทางเลือกให้
ทำอะไรไม่ได้ตาย
sorry ครับ sorry ครับ
เห็นรถแล้วก็หมดแรงแล้วฮะ เฮ้ยพี่ดำขับ XA ว่ะมีใครเล่นวะ เอาเรื่องนี่
เฮียมันเอาก่อนเลยเพราะมันเห็นเราขับไปเกมมันเอาก่อนเลย ไม่แต่พี่จะบอกว่าถ้าเจแปนทำได้เจรจาเซนได้อะตอนนี้เซนคุมอยู่ไม่รู้คุมมากี่วันแล้วด้วย ถ้าสมมติเจแปนทำได้นะพี่บอกเลยว่าสุดยอด
ใช่เหรอจะภูมิใจในตัวหนูปะ
จริงคือ มันได้
จะภูมิใจในตัวหนูไหม
ภูมิใจเลย คือแก๊งโตไวเลยอ่ะจริง
เดี๋ยวหนูจัดให้
เพราะว่าตอนเนี้ยคือพวกซีโตอ่ะต่างคนเขาต่างมีที่ทางต้องรับผิดชอบมีงานแก๊งเขารู้สึกว่าแบบบริวารมันอาจจะไกลเกินเขาเลยจะแบบว่า ไม่เคลียร์ไม่ไหวอะไรอย่างงี้เขาก็เลยเลือกที่จะ ไม่ยุ่ง เพราะว่านอกเมืองมันแบบแซมแรมเยอะไงเดี๋ยวประชาชนเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่แต่ถ้าสมมติว่าเมืองเปิดแล้ว แบ่งกันไปทีมหนึ่งจกทุกรูปแล้วก็จดเวลาแล้วก็ไล่ทีละกองโอ้โหหวานเจี๊ยบ วุ่นวายแค่ตอนรีเปิด ตีไปรีหนึ่งไม่ต้องล้านหรอกเอาแค่600,000ก็พอเอา ค่าปูอย่างเดียว ถูกปะ
พี่แต่พี่ว่าของในเมืองมันแพงไปป่ะไอ้พวก อีปาถาเขาเรียก
คือตอนแรกมันไม่แพงขนาดนี้นะ
บาเออนี่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องแพงขนาดนั้นมันปั่นราคาไปเรื่อยๆ
ไม่ คือคนตอนแรกอ่ะมันทำมันเยอะ ความต้องการมันเยอะเหมือนกันแต่คือคนทำมันออกไปเยอะกว่ามันก็เลยถูก กาชามาด้วยตอนนั้นก็เยอะออกมาก็เยอะก็เลยถูกทีนี้ คนมันไปตกกุ้งกันเยอะไง พอคนไปตกกุ้งกันเยอะเสร็จปุ๊บคนทำงานข่าวน้อยลงราคาก็เลยสูงขึ้นสุดท้ายเงินที่มันได้รวยๆจากตกกุ้งมันต้องมาซื้อพวกนี้อยู่ดี ทีนี้หนักเข้าไปอีกถ้าแม่งมามีเงินแดงประชาชนหาเงินแดงได้อีก แม่งก็ไปทำกันอีกคนเซียนๆแม่งก็ทำได้คุ้มไง ทีนี้กลายเป็นคนทำพวกนี้น้อยลงแต่ที่เห็นคนถ่ายรูปลงก็ยังเยอะอยู่นะ
หนูเห็นคนทำเต็มเลย
แต่คือตอนเนี้ย
มันรวยจะตายห่าตอนนี้
มันมีร้านด้วยไงพอมันมีร้านเสร็จมันต้องการเกาะต้องการเพนกันมันเพราะว่ากุญแจมันก็เลยแบบ แต่พี่เชื่อพี่ถ้าจะเอารวยต้องเคลียร์เซน ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวก็วัดกันไปเลย
นี่ไง
อาจจะแบบไม่ต้องไปเล่นอุ้มกันตามในนั้นก็ได้ก็คือขู่ไปเลย บอกเขาเจอที่ไหนขอซัดที่นั่นแล้วกันเลยก็เจอก็ซัดกันไปเลย เซนมันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ยอมเสียหรอก เรียกซ่อมรถด้วยสัตว์รำคาญ
ดูเห็นเขายังรับคนอยู่เลยปะ
ใช่อันนี้จริง คือถ้าพี่ไม่ติดว่าต้องเล่นร้านแล้วก็หมูด้วยแล้วก็พวกขายยาแก๊งด้วยพี่เอาแล้วนอกเมืองอะแม่งโคตรเยอะ แต่แม่งจบได้ทั้งเมือง
หนูเคยไปจกมาก่อนหน้านี้ไม่มีใครไล่เลยเงาๆเลย
ใช่คือตำรวจเขาไม่ได้ว่าขนาดนั้น
มีใครว่างไหม
วิต้าว่างปะ
ขายยาลุง
เฮียทำอะไรอยู่เฮีย
ขายยาอยู่
เฮียว่างไหมครับ
ว่างว่าไง
ไปงานร้านหน่อยครับ
เฮียมาช่วยงานร้านให้ได้ไหมผมหาดอกหนึ่งให้น้องอยู่ให้เหนืออยู่
ที่ไหนร้านไหน
เดี๋ยวผมบอกครับ
เดี๋ยวดูร้านก่อนครับ
เดี๋ยวผมบอกอีกที
ตัวนี้ยุไม่ผมไม่ได้ยุอันนี้คือผมพูดสาระให้เจแปนจริงๆว่าแบบว่า ถ้าเจแปนทำอย่างเงี้ยมันจะไว เอาคนเบนครับ14 เดือนโอ้เฟี้ยวเฟี้ยว ลองดูเลย
น่าสนวันนี้เดี๋ยวต้องตีของ
แต่ถ้าสมมติว่าขอคุยเนี่ยมันจะดูแบบติ๋มติ๋ม เป็นพี่อ่ะขนคนไปจกเลยเจอปุ๊บก็แทงแม่งเลย
วันนี้น่าสนกำลังเหงาเนี่ย
ถูก
ขอวันนี้ขอตีของให้คนในแก๊งกัน
แล้วคิดดูบูธเงินรีละครึ่งล้าน วันหนึ่งมี4 รีเอาวันหนึ่งแค่3 รีพอ3 รีก็1.5 ล้านตีแบบขี้หมูขี้หมาวันละล้านพอ
คือหนูไม่เข้าใจคือ เขาคุมหนูไม่ได้ติดแต่หนูแค่งงเฉยตอนแรกตั้งแต่แรกที่หนูฟังหนูก็งงว่าแล้วทำไมต้องเว้นคนแบบใครสักคนเอาไว้อะ จะคุมไม่คุมทั้งหมดเลย
ก็เขาไม่ไหวไงถูกปะล่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไง
เอาก็เขาไม่ก็พูดตามความจริงคือเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเขาก็ไม่อยากจะไปเอา มาเสียมาแลก
แล้วเซนนี่เป็นอะไรกับเซนเซ
ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อโอเคหนูถามดู
ถ้าสมมติเจแปนได้สร้างชื่อสร้างเสียงแล้วก็ได้ปูนอกเมืองนะ ชิว
ตามเดี๋ยวไปร้านบนนะครับ
แค่ถ้าพี่จะภูมิใจในตัวหนูหนูก็พร้อมทำ
ในแก๊งอยู่เยอะป่ะเวลาเนี้ยในวอลโบยูนเยอะไหม
ตอนนี้อยู่กัน10 กว่าคนเอง
10 กว่าคนนี่ก็เยอะนะพี่อยู่กัน14เอง
ปกติมันเยอะกว่านี้ไงบางที
เนี่ยไปประชุมแก๊งไป
ปาล์มมันนู่นมันนี่วันนี้มันเพิ่งมีทำงานแก๊งกันไงวันนี้เป็นวันงานแก๊งเวลางานแก๊งก็มาเยอะ20
อ่ะไม่เชื่อลองไปถาม คนในแก๊งปรึกษาดูว่าเราอยากจะไปเอาปูนอกเมืองอ่ะทุกคนเห็นด้วยอะไรยังไงนะพี่ตรงนี้
ได้
อันนี้
ได้เลยหนูไปตีของให้คนในแก๊งเลยมีไปเลย
แล้วเดี๋ยวทีนี้พอเจแปนคุมนอกเมืองใช่ไหม เราก็ไปซัด กับโนอา แต่เราไม่คุมนอกเมืองนะแต่โนอาต้องจกนอกเมืองให้เราทั้งหมด แม่งั้นเราก็จะกระทืบเรื่อยๆ เหี้ยโคตรเหี้ยเลยวะ ร้านไหนนะร้านไหนนะ
เดี๋ยวรอปั๊มบนเฮีย
รับร้านปั๊มบนครับ
กี่โมงอะ
วงนะแยกวงเหมือนเดิม
49ครับ
49โอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณสนธยาครับต่อกิฟต่อซับ คือตอนนี้ผมว่าหลายแก๊งอะเวท
500,000ด้วยนะเดี๋ยวผมไป
เดียวกันหมดเว้ยพูดตรงๆแต่ไม่มีใครกล้าคุมสแก๊งเซนมันฉลาด มันรู้ว่าแก๊งอื่นกำลังสร้างมันก็เลยชิงแอคก่อนเลยว่าแบบมันคุมนอกเมือง พี่เสนอให้เจแปไปเจรจาแก๊งเซน แต่ไปเจรจาในกรณีที่แบบ ไปคุม ปูนนอกเมือง
เรื่องปูนข้างบนเหรอ
ทั้งหมดใช่
อาจารย์เหรอ
แก๊งโนอาปะ
ใช่ คน20กว่าออนรันตลอดด้วย แล้วปูนอกเมืองลูปอ่ะไอ้เฮียแม่งเยอะกว่าหมูอีกไอ้สัตว์ ตั้งแต่นอกเมืองขึ้นไปอ่ะตำรวจก็ไม่ไล่ เพราะตำรวจน้อยทีนี้มึง บู๊เงินไวๆ